สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ อ่ามื้อนี้แอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของงวดวันที่ สิบหก ต่องวดมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมีของแม่มารวยเนาะครั้งแรกกับรัฐบาลไทย เคยลงตะลาวเพิ่นเนาะอันนี้รัฐบาลไทยงวดแรกครั้งแรกที่เอาของเพิ่นมาลงเนาะแล้วก็จะมีของเลขลับนางฟ้า อ่าอเสรี เลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะค่ะในคลิปนี้กับห้าเซียนเนาะก่อนอื่นแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางรัฐบาลไทยจากเซียนเซียนทุกๆท่านนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ขณะนี้กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่เปิดใจรับชมแล้วก็มาเบิ่งทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเบิ่งแนวทางของแม่มารวยกันก่อนนะคะสำหรับงวดแรก นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของแม่มารวยกับครั้งแรกที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะของงวดวันที่สิบหก สิบหกกรกฎาคมเนาะมื้อนี้ก็วัน <coughs> วันอาทิตย์วันวันเสาร์ <laughs> วันศุกร์โอ้ไล่หน้าไล่หลังไปบ่ฮอดไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์จนวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์เนาะมื้อนี้วันศุกร์หมดมื้อค่ะวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเนาะค่ะวันศุกร์ที่สิบเอ็ดอ่ารัฐบาลไทยนะคะของแม่มารวยวิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะเด่นที่หกรองที่เจ็ดสองตัวมีหกหนึ่งหกเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเน้นที่หกหนึ่งหกเก้าเลขสามตัวกะมีหนึ่งหกเก้าค่ะสำหรับเลขสามตัวหางเดียวเน้นๆเนาะค่ะบ่หลายหางเนาะรัฐบาลไทยของแม่มารวยผู้ใดชอบผู้ใดมักอ่าหรือตัวเลขตัวใดตรงกับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ลองไปพิจารณากันเบิ่งเนาะกับแนวทางแม่มารวย ไปต่อนะคะ มาต่อที่เลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเขาที่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะให้แปดหนึ่งออกเก้าหนึ่งเนาะแต่ว่าอาจจะบ่แม่นตัวเน้นเพิ่นเป็นตัวจับคู่ที่ให้แปดหนึ่งออกเก้าหนึ่งน่าเสียดายค่ะน่าเสียดายอยู่เหมือนกันสำหรับของอ่าเลขลับนางฟ้ามาต่อนะคะไปต่อต่องวดกับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมวิ่งบนล่างเนาะค่ะสำหรับอ่าตัววิ่งตัวรูดบนล่างเด่นที่ห้ากับสามสองตัวมีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามสามศูนย์สามหนึ่งสามเจ็ดเน้นที่ห้าศูนย์สามศูนย์แล้วก็ห้าสามค่ะสำหรับเลขสองตัวสามหางกับตัวเน้นนะคะตัวเน้นเน้นสามตัวก็มีหกสามศูนย์หกห้าศูนย์หกสามหนึ่งเน้นที่หกสามศูนย์กับหกห้าศูนย์ค่ะกับรัฐบาลไทยของเลขลับนางฟ้า เดี๋ยวจะไปต่อแคปหน้าจอ ไปต่อกันเลยเนาะ มาต่อที่อเสรีค่ะ งวดแรกที่ให้เราคลิกมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมไม่เข้าเนาะบ่ผ่าน อ่ะ ต้องขอโทษขออภัยสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับรัฐบาลไทยที่ผ่านมาเนาะ มาเบิ่งต่องวดค่ะ ต่องวด งวดนี้ให้น้อยหาง น้อยอีหลีค่ะ น้อยแบบเน้นๆพร้อมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอเสรีกับสายวิ่งรูดบ่มาบ่มีมาให้เนาะ ให้มาสองตัวสองหางแล้วก็สามตัวหางเดียว สองตัวให้มาสี่เจ็ดกับสองห้าค่ะ เน้นเน้นสี่เจ็ดกับสองห้ากับรัฐบาลไทยของอเสรี สามตัวก็มีสี่เก้าเจ็ดนะคะ เน้นเน้นสี่เก้าเจ็ด เอาผู้ใดสิกลับเอาก็ได้เนาะสำหรับเลขสามตัวหางของเพิ่นนี่สี่เก้าสี่เจ็ดนะคะ แล้วแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะสี่เก้าสี่เจ็ดเก้าเจ็ดลองเบิ่งกับอเสรีไปต่อนะคะ เลขมีที่มา อ่า เลขมีที่มาก็หลุดไปเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยที่ผ่านมาของวันที่หนึ่งกรกฎาคมบ่เข้าบ่ผ่านบ่ไปบ่บ่ผ่านเนาะ ไปต่อเนาะค่ะ เก่าไปใหม่มากับรัฐบาลไทยอ่ะผู้ใดตามต่อของเลขมีที่มาก็อย่าลืมแคปหน้าจอ รัฐบาลไทยเลขมีที่มาวิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ เด่นที่แปดกับสอง เด่นที่แปดกับสอง สองตัวมีแปดศูนย์ แปดสาม แปดหก สองศูนย์ สองเก้า สามศูนย์ เน้นที่แปดศูนย์กับสองศูนย์แล้วก็สามศูนย์ค่ะสำหรับเลขสองตัว เลขสามตัวมีห้าแปดศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าแปดสาม เน้นที่ห้าแปดศูนย์กับห้าสามศูนย์ค่ะสำหรับเลขมีที่มา แคปหน้าจอเนาะค่ะ เด่นที่แปดกับสอง สองตัวเน้นที่แปดศูนย์ สองศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ สามตัวเน้นที่ห้าแปดศูนย์ แล้วก็ห้าสามศูนย์ค่ะ ของเลขมีที่มา มาต่อของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ แนวทางของเซียนหนุ่มหลุดเนาะค่ะ หลุดไปสำหรับแนวทางงวดวันจันทร์ เอางวดวันจันทร์กัน งวดวันที่หนึ่งหนึ่งกรกฎาคมหลุด ไปต่อค่ะสำหรับวันที่สิบหก สิบหกกรกฎาคมวิ่งรูดบนล่าง รัฐบาลไทยของเซียนหนุ่ม เด่นที่ศูนย์รองที่สอง สองตัวมีสองเจ็ด สองเก้า สองห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า เน้นที่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็สองห้าค่ะ สำหรับตัวเน้นนะคะ นะแล้วก็มีเลขกันเนาะกันไว้ที่สองศูนย์ค่ะ กันไว้ที่สองศูนย์ เป็นเลขกอดคอของเพิ่นเนาะเลขสายวิ่งสายรูดอ่ะกันไว้ที่ที่สองศูนย์สามตัวสามหางมีเก้าสองห้า เก้าศูนย์ห้า สองศูนย์สี่ เน้นที่เก้าศูนย์ห้ากับสองศูนย์สี่ค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเซียนหนุ่มกับรัฐบาลไทย ผู้ใดมักผู้ใดชอบ ตามต่อของเซียนหนุ่มบ่แคปหน้าจอเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะล็อกกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับตัวเลขแนวทางกับรัฐบาลไทยที่เซียนเซียนให้มา กราบขอบพระคุณ หลายๆเนาะค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังติดตามเบิ่งอยู่ ฝากเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องของเซียนหนุ่มนำเด้อรัฐบาลไทยโดนๆอาจจะได้มาเทื่ออาจจะบ่ตื่นเต้นอาจจะบ่ได้ลุ้นบ่ได้ อิหยังกันมากมายกะใกล้ถึงวันแล้วเนาะเพื่อเก็บไว้พิจารณากับวันที่สิบหกนะคะ อาจจะตรงกับวันพุธอยู่เนาะ รัฐบาลไทย วันพุธ ตรงกับทั้งลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยเนาะ อ่ะสำหรับที่นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามอยู่ขอให้มาขอให้เฮงนะคะ มักเส้นใดจัดเส้นนั้นแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ